อันนี้เป็นส่วนเล็กๆนะคะ ส่วนเล็กน้อย ข้างๆบ้านมีอีกเยอะ อันนี้เป็นส่วนเล็กๆนะคะ ส่วนเล็กน้อย ข้างๆบ้านมีอีกเยอะ อ้าวฟ้าสว่างอย่างแล้วคิดว่าจะตกนะเนี่ยฝนไม่ตก
กระป๋องแถมกะละมัง
พ่อซื้ออะไรมา ตอนนี้ช่างกำลังซ่อมนะคะ หยดมาหลายวันค่ะ พ่อซื้ออะไรมา บ้านช่างก็จะประมาณนี้ค่ะ เครื่องมือเยอะมาก เพราะลูกค้ามาจ่อแล้ว เดี๋ยวต้องไปซ่อมบ้านคนอื่นต่อ ทากาว เวลาเปิดน้ำอาบก็จะมีกลิ่นกาวนิดๆนะคะ บรรยากาศหน้าบ้านก็จะเป็นอย่างนี้ ท้องฟ้าโปร่งมากเลย คิดว่าจะเพราะลูกค้ามาจ่อแล้ว เดี๋ยวต้องไปซ่อมบ้านคนอื่นต่อ
กระป๋องแถมกะละมัง
พ่อซื้ออะไรมา
เปิดน้ำทิ้ง โดนกลิ่น
อืม แถมกระป๋องถูบ้าน <laughs> ต้องรีบสร้างต้องรีบซ่อมบ้านของตัวเองก่อน เอา เวลาเปิดน้ำอาบก็จะมีกลิ่นกาวนิดๆนะคะ ทากาว
โอ้โหกระป๋องแถมกะละมัง
พ่อซื้ออะไรมา
แปด
อืม
แถม
แถมอะไรมาล่ะอืม แถมกระป๋องถูบ้าน
เปิดน้ำทิ้ง โดนกลิ่นเลย
อันนี้เป็นส่วนเล็กๆนะคะ ส่วนเล็กน้อย ข้างๆบ้านมีอีกเยอะ อืม แถมกระป๋องถูบ้าน <laughs> รอกี่ครึ่งชั่วโมงเหรอพ่อถึงจะเปิดน้ำได้
ใช้ได้เลย
ใช้ได้เลยก็เหม็นกาวดิ
ก็เปิดน้ำทิ้ง
เออ อืม แถมกระป๋องถูบ้าน <laughs> บรรยากาศหน้าบ้านก็จะเป็นอย่างนี้ ท้องฟ้าโปร่งมากเลย คิดว่าจะ
โอ้โหกระป๋องแถมกะละมัง
พ่อซื้ออะไรมา
แปด
อืม
แถม
แถมอะไรมาล่ะ เพราะลูกค้ามาจ่อแล้ว เดี๋ยวต้องไปซ่อมบ้านคนอื่นต่อ เอา เวลาเปิดน้ำอาบก็จะมีกลิ่นกาวนิดๆนะคะ บรรยากาศหน้าบ้านก็จะเป็นอย่างนี้ ท้องฟ้าโปร่งมากเลย คิดว่าจะ เรียบร้อย อันนี้เป็นส่วนเล็กๆนะคะ ส่วนเล็กน้อย ข้างๆบ้านมีอีกเยอะ เอ้าทำไมเครื่องมันดังแล้วพ่อ ทากา อ้าวฟ้าสว่างอย่างนั้นคิดว่าจะตกนะเนี่ยฝนไม่ตก หาที่จัดอยู่ค่ะ เอา เวลาเปิดน้ำอาบก็จะมีกลิ่นกาวนิดๆนะคะ ทากาว ตกนะเนี่ย ลมพัดไปหมดแล้ว เอ้าทำไมเครื่องมันดังแล้วพ่อ บ้านช่างก็จะประมาณนี้ค่ะ เครื่องมือเยอะมาก เรียบร้อย เรียบร้อย เพราะลูกค้ามาจ่อแล้ว เดี๋ยวต้องไปซ่อมบ้านคนอื่นต่อ ทากาวทั้งสองด้าน ทั้งสองชิ้นงาน ตอนนี้ช่างกำลังซ่อมนะคะ หยดมาหลายวันค่ะ เอ้าทำไมเครื่องมันดังแล้วพ่อ อืม แถมกระป๋องถูบ้าน <laughs> อ้าวฟ้าสว่างอย่างแล้วคิดว่าจะตกนะเนี่ยฝนไม่ตก ตกนะเนี่ย ลมพัดไปหมดแล้ว เพราะลูกค้ามาจ่อแล้ว เดี๋ยวต้องไปซ่อมบ้านคนอื่นต่อ